คำเตือนสำหรับคนที่ไร้เป้าหมายในชีวิต คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต แม้ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่คุณก็ไม่รู้ควรจะขยันไปในทิศทางไหน นี่คือช่วงเวลาที่ว่างเปล่าและอันตรายที่สุด แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แม้ว่ายังไม่รู้จะบรรลุเมื่อไหร่ แต่คุณก็จะมีทิศทางที่ชัดเจน ด้วยจิตวิญญาณที่เป็นนักสู้ ที่เหลือก็แค่ทุ่มเทกับเวลาและมีความพยายามยืนหยัดกับมัน แล้วจุดหมายปลายทางจะรอคุณอยู่ข้างหน้านะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ ผม Alibàba กดติดตามผม เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ